สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะมาสรุปตารางคะแนนล่าสุดนะครับในการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 17 ฤดูกาล 2021-22 นะครับ อันนี้ก็เป็นหลังจากจบนัดที่ 5 แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของประเภททีมหญิงกันก่อนเลยนะครับประเภททีมหญิงนะครับตารางคะแนนล่าสุดอันดับ 1 ได้แก่สุพรีมชลบุรีอีเทค 15 คะแนน 2 ไดมอนด์ฟุตไฟเชฟสปอร์ตคลับ 9 คะแนน 3 นครนนท์ 8 คะแนน 4 โปรเฟก RSUVC 7 คะแนน 5 นครราชสีมาคิวมิน CVC 6 คะแนน 6 ขอนแก่นสตาร์ VC 6 คะแนน 7 เกษตรศาสตร์ VC 2 คะแนนและ 8 Back Power VC 1 คะแนนนะครับ ส่วนทางด้านตารางคะแนนล่าสุดประเภททีมชายนะครับอันดับ 1 ได้แก่นครราชสีมาคิวมิน CVC 15 คะแนนนะครับ 2 ไดมอนด์ฟุตไฟเชฟสปอร์ตคลับ 9 คะแนน 3 โกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่า 9 คะแนน 4 พิษณุโลก VC 8 คะแนน 5 ยากุโซ RMUTT สมุทรปราการ VC 5 คะแนน 6 เกษตรศาสตร์ VC 5 คะแนน 7 พยัคฆ์เซนเซ 3 คะแนนและ 8 I am Prince ศรีสะเกษ VC 0 คะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของประเภททีมชายนะครับนครราชสีมาคิวมิน CVC ไร้พ่ายนะครับก็คือแข่ง 5 นัดชนะทั้ง 5 นัดเลยนะครับเช่นเดียวกันกับประเภททีมหญิงนะครับสุพรีมชลบุรีอีเทคที่แข่ง 5 นัดก็ชนะ 5 นัดรวดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตตลอดนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ